พามาดูผักไฮโดรโปนิกเด้อ เพื่อผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นนำแนวเป็นแบบอย่างที่ดีหั้นนะ มันบ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่ขึ้นมาจากกรุงทอกกรุงเทพฯ กรุงไทย บ่มีงานเฮ็ดก็มาเบิ่งได้ บ้านเม็กหนองหานอุดรธานีนี่แหละจ้า มาชมสวนผักแม่อรุณ ขันทวิชัยพี่น้อง เจ้าของเพิ่นกำลังหดสวนอยู่หั่นล่ะ แม่รุ่นผักหยังอันนี้นะ
กะหล่ำดอกกับคะน้า
โอ้ กะหล่ำดอกกับคะน้า ปลูกอายุจักมื้อแล้วนี่
ได้เดือนแล้ว
อายุจักวันมันป่งดอกให้ได้เก็บ
2 เดือน
โอ้ 2 เดือนก็ได้ป่งดอกให้ได้เก็บพี่น้อง แม่นไปเบิดล่ะพี่นี่ เป็นไปเบิดล่ะ ยายสิพาไปเบิ่งหยัง ยายสิพาไปเบิ่งหลายอย่างอยู่ อันนี้คือสวนลุงอรุณรวยสุขว่าซั่นเด้ แม่นบ่หยา เออ โอเค อันนี้ซ้อมผักพี่น้อง ดอกผัก บ้านยายเจ๊ฮ้องซ้อมผักเนาะ ดอกหั้นนะ บ้านหมู่เจ้าฮ้องว่าแนวใด บ้านยายเจ๊ฮ้องผักกาดดอก อันนี้คือแปลงผักยกสูง เฮ็ดด้วยเหล็กเด้อพี่น้อง ยกสูงขึ้นมาจากดินเท่าไหร่ 1 เมตรนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดหยังยายเจ๊ย เพิ่นปุด้วยฝุ่นด้วยหยังนี่ล่ะ มันมีอีหยังแน่ อันนี้คือมูลแพะมูลแบเด้อ มันมีขี้ไก่ ขี้วัว ขี้ควาย ขี้หมูผสมกันเป็น ปุใส่ปุใส่หลายบ่ยายเจ๊ย หลาย เพิ่นเฮ็ดหลายอยู่เด้ เพิ่นปลูกผักปลอดสาร เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นเกษตรผสมผสาน มันเป็นผักปลอดสารพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งไว้ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดยายเจ๊ย สมมุติว่าผักอยู่นี่มันบ่ มันใหญ่ เพิ่นลกออก เพิ่นเอาไปขายหรือเอาหยังเบิดแล้ว เพิ่นก็สิเอามาปลูกใหม่ เพิ่นก็รอให้มันแห้งจักอาทิตย์หนึ่ง ดินแห้งแล้วเพิ่นก็มาย่งย่งย่งผักผสมผสานปลูกใหม่อีพี่น้อง นี่ล่ะนี่เพิ่นปลูกใหม่ เพิ่นบงใหม่เด้นี่ เพิ่นบงใหม่เฮ็ดเป็นแปลงไปเลย อันนี้ก็สลัดเพิ่นเฮาก็บงใหม่นี่ล่ะ ได้ประมาณ 2-3 มื้อนี่ล่ะ ติดแล้ว เบิ่งกะตางามอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแน่อ่อนซ้อน ดอกผักซ้อมผัก งามคักตัวนี้ก็เบิ่งแน่ ปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวให้เพิ่นแก่ พอเก็บเพิ่นก็เก็บไปเจ้า เพิ่นก็เก็บไปขายแล้วนี่ ทุกมื้อของชาวสวนสิออกมาหดสวนยามมื้อแลงจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ขาดบ่ได้เซา อันนี้สิเป็นแปลงผักหอม กู้ใหญ่ไปมืดพุ้นละแม่นเบิดพี่น้องหั่น แปลงผักหอมเพิ่นก็จะเฮ็ดหยังแหน่ยายเจ้ย เพิ่นก็จะหว่านในผัก ในพริก ในหยังลงไปพร้อมเด้ เพิ่นบ่ได้อันไว้ถ้าแปลงผักหอมธรรมดา พี่น้องจะเห็นบ่นั่น มะเขือเคือ มะพริกเป็นเบี้ย มะพริกเบี้ย มะเขือเคืออยู่ เพราะเพิ่นหว่านใส่กันเลยหดอันนึงได้หลายๆอย่าง แล้วเพิ่นก็ บัดนี้เพิ่นก็สิ เวลาลกผักหอมออกเบิดนี่ เพิ่นก็จะหย่อนเอาใบมะเขือเคือ ดูแลมะเขือเคือ เอาไปปลูกไปกาหั้นนะพี่น้องนี่ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง ว่าโอ้ย หาเธอมันดี เฮ็ดคือยายเจ้ยก่อนนะ เฮ็ดคืออันยายเจ้ยพาไปเบิ่งก่อนนะ ปีนี้บงอยากหลายพี่น้อง กะหล่ำมันอยากบงอยากลง บรอกโคลีได้หั่นพี่น้องเอ้ย สลัดดอก กะหล่ำดอก เห็นบ่ อันนี้ก็แถวนี้ซุ่มทางนี้มันเทิน ทางนี้มันจะเป็นโซนมะพริก ตัวนี้สิเป็นโซนมะเขือ มะเขือหยังยายเจ้ย มะเขือยาว มะเขือเปราะ โซนนี้สิเป็นโซนมะเขือ แม่นเบิด พุ้นมะพริก พุ้นยายเจ้ยพาไปเบิ่งเนาะ อันนี้ก็มะพริกกำลังแตะงามพี่น้อง เพิ่นจะใส่ฝุ่นเอาพี่น้อง เห็นบ่ บ่ทันได้เป็นหมากดอก จะใส่ฝุ่นเอา งามพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศดีๆ ลมพัดเย็นจวยๆ อันนี้มันเป็นมะเขือเปราะพี่น้อง ยายเจ้ยพามาเบิ่งนี่เป็นมะเขือเปราะ แถวนี้เพิ่นจะปลูกผักทุกปี ส่งตลาดทุกปี ผักปลอดสาร รับรองด้วยคุณหมอพุ้นเด้ เพราะว่าบ่ปลอดสารบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เข้าไปขายในโรงพยาบาลในหยังหั้นนะ อันนี้มันเป็นผักไปขายที่โรงพยาบาลหรือคลองถมวันจันทร์ ดอกแดงๆ มากำลังเป็น กำลังจ่อหมากจ่อดอก ซุมนี้สีขาว พริกซุมนี้ เห็นบ่ มันเป็นเกษตรผสมผสานพี่น้อง อันนี้คือสวนสีดา สวนมะสีดา อันนี้ก็คือต้นมะแข้งพี่น้อง ต้นมะแข้งมันสิปุใจนี่ ต้นมะแข้ง มะแข้งก็กำลังงาม กำลังเป็นหมากเป็นหน่วยให้ แม่นเบิดใจนี่ไปนี่ ต้นมะแข้งหมดเลยพี่น้อง อันนี้เป็นมะเขียบหรือน้อยหน่า เพิ่นปลูกไว้เพราะเพิ่นแล่นด้วยสายน้ำหยดได้ เห็นบ่พี่น้องหมู่เจ้าเห็นบ่ สายดำสายบวน เพิ่นมีฟาร์มหมู เพิ่นบ่มีเวลามาเฮ็ด เพิ่นแล่นสายอันเม่นหยดน้ำใส่อันนี้ต้นมะสีดาแดง เขาเจ้าดึงใบมันออกเบิดให้มันจับกิ่งจับเนาะ ตัดแต่งกิ่งเห็นบ่ เขาเจ้าตัดแต่งกิ่งนี่ เขาเจ้าก็ปลูกไปนำเรื่อยๆ สับไปนำเรื่อยๆ พี่น้องนี่ มะเขือพวงเขาเจ้าเก็บส่งตลาดแม่ค้า เขาเจ้าสิมารับเอาอยู่กับหม่องเลย เขาเจ้าสิโทรมาบอกว่าเอามะเขือพวงจักโล จักโล เอามะสีดาจักโล เอาผักจักโล เขาเจ้าสิบอกมาเลยนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันขายทุกปี แม่ค้ามันก็รับรู้กันอยู่ไสอยู่ไส เขาเจ้าก็รู้เบิดแล้วหั้นนะ เพราะว่าแถวนี้ปลูกจักคนยายเจ้ยห้วย 20-30 พู้นเด้แม่ พวกที่ปลูกผักนี่พี่น้อง มะเขือพวง ถ้ามันแก่ขึ้นมาเนี่ย เราก็ควรตัดแต่งกิ่งให้มันป่งดอกใหม่ ให้มันป่งโตใหม่ มันก็สิป่งดอกขึ้นมา ป่งให้ผลให้ลูกจั่งซี้ล่ะ มาเบิ่งมะกอกน้ำ มะกอกน้ำกับมะกอกโพดพอ โอ้ย เบิ่งแหน่ มีแต่หมากบ่มีใบเลย มียอดอยู่กิ่งเดียว เบิ่ง มันแซ่บบ่ล่ะพี่น้อง มะกอกน้ำ ลองปิดซีมเบิ่งดู ว่ามันสิส้มซะบ่ นี่คือยอดผักคะพี่น้อง ยอดผักคะนี่ใหญ่นำบ่ทันเด้ เป็นหยังแม่ค้าเขามารับกับหม่อง ที่แรกเพิ่นก็ปลูกบ่หลายดอกสวนนี่ เพิ่นใส่น้ำวันเว้นวันพี่น้อง เพราะว่ามันยังมีฝนอยู่เนาะ ใส่น้ำวันเว้นวัน บัดนี้พอมันหลายเข้าหลายเข้าหลายเข้า พอคนต้องการหลายขึ้น เพิ่นก็เพิ่มเลย เพิ่นใส่สปริงเกอร์หด เพิ่นใส่สปริงเกอร์นะ ตัดแต่ง ตัดแต่งยอด ตัดแต่งหยัง ให้มันเป็นแบบอีหยังที่มันสบายสบายจักหน่อย ใส่สปริงเกอร์หดเลย นี่คือวาล์วของสปริงเกอร์ ยายเจ้ยมาบ่ทันเพิ่นหดน้ำเนาะ คันแม่นมาทันก็สิพามาเบิ่งอยู่ เห็นบ่ มันก็จะมีวาล์ว เพิ่นก็จะเปิดวาล์วนี่แหละเนี่ย ต่อวาล์วให้มันถือ เฮายังบ่เมื่อย บ่แม่นว่าสิลากน้ำหดสายเด้ บ่ไหวเด้ อันนี้คนละเจ้า เจ้าวังยาหั้นลากน้ำหดสาย มันคนละเจ้าที่พาไปเบิ่งหั้น มื้อนี้พาไปเบิ่งสองเจ้าเลยพี่น้อง สองสวนสองแปลงเลย มีความสุขกับบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ ยายเจ้ยพาทำพากินพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวสวนผักผสมผสาน เกษตรผสมผสานของเฮา ปลอดสารพิษเด้พี่น้องเอ้ย บ่ปลอดบ่ได้ เพราะว่ารับรองด้วยคุณหมอจากโรงพยาบาล เพราะว่าบ่ปลอดบ่ได้ เพิ่นบ่อนุญาตให้ไปขายแม่พี่น้อง เอา คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปให้จนจบเด้อค่ะ เพราะว่าคาแม่นพี่น้องบ่ให้ความสนับสนุนยายเจ้ยก็เฮ็ดต่อไปบ่ได้ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าอีหยัง ความสุขเล็กๆ โอ้ย ท้องฟ้าพี่น้อง มันคืองามแท้ ท้องฟ้าหน้าหนาวสวยเหมือนกันนะเนี่ย คันเว้าบ่แม่นเฮ็ดบ่ เว้าบ่แม่นแล่นบ่เพียงก็ขอสมาเด้อพี่น้องเด้อ ยายเจ้ยก็มือใหม่